こんにちはสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะรู้สึกแบบตื่นเต้นอยู่นะแบบไม่ได้พูดกับกล้องมานานมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบางสิ่งบางอย่างนะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่มากนะคะ เพราะว่ามันก็มีมาสักพักนึงแล้วแหละ แต่ประเด็นคืออยากรีวิวไง ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะคะ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้นะคะก็คือถ้วยร้อนนะคะ หรือว่า Hot Cup คือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ต้องต้มน้ำร้อนเหมือนเท่าที่อ่านมานะคะ ประมาณว่า สิ่งเนี้ยมันเคยบรรจุอยู่ในเสบียงของแบบทหารอะไรเงี้ยค่ะ เวลาไปรบอะไรเงี้ยแบบเราไม่สามารถแบบไปหาที่เสียบน้ำร้อนแบบเฮ้ยข้าศึกยืมที่เสียบน้ำร้อนหน่อยไม่ได้ใช่ปะเรามาลองทำกันด้วยกันเลยดีกว่านะคะ Let's go อย่างแรกนะคะเราก็จะมีน้ำเปล่านะคะกับเจ้าถ้วยร้อนนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรามีอยู่นะคะ เป็นรสคาโบนาร่านะคะทุกคน เป็นมุมกล้องที่ดูแบบต้องถ่ายไงทุกคน วิธีที่หนึ่งให้แยกถ้วยด้านในออกค่ะทุกคน โอเค แยกถ้วยด้านในออกใช่ไหม เปิดมาข้างในนะคะ อย่างแรกก็จะมีช้อน จะเป็นน้องช้อนพลาสติกปกติเลย แล้วก็จะมีซองเครื่องปรุงนะคะ แล้วเขาก็จะซีลตัว เส้นนะคะไว้ให้อันนี้คือถุงทำความร้อนนะทุกคน เขาบอกว่าให้ฉีกถุงฟอยล์ถุงนี้เหรอ และแกะ ซองของฟอยล์นะคะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำสะอาด ซึ่งปริมาณน้ำสะอาดเนี่ยเขาให้ใส่ประมาณขีดถ้วยด้านล่างตรงนี้นะคะทุกคน โอเค เราแกะแล้วไงต่อจะมีเหมือนเป็นซองสีขาวๆอยู่ข้างในนะคะทุกคน ออกแล้ว นี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน น้องจะเป็นซองสีขาวเหมือนแบบแผ่นอะไรนะโกเอียะหรอที่แบบแปะหลังอะทุกคน โอเค เราก็จะวางน้องเข้าไปข้างในเลยนะแชดึ๊บโอเค เราใส่ไปแล้ว ใส่ขีดด้านล่างใช่ไหมชึบ ประมาณนี้นะคะ เฮ้ยทุกคน มันมีควัน เฮ้ย มันเดือดอะนึงตั้งสติแล้วนึง แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุง ผักและเติมน้ำ โอเค อันนี้เหรอ อันนี้คือเครื่องปรุงใช่ไหม นี่นะคะ ใดๆคือดิฉันทำในห้องนอนค่ะทุกคน ซึ่งกลิ่นก็จะตลบอบอวนไปหนึ่งคืนเลยนะคะ ใดๆคือผงคาโบนาร่าหอมมากค่ะทุกคน ไงต่อคะ ใส่น้ำเหรอ วางถ้วยด้านใน อ่ะ วางถ้วยด้านในก่อนละกัน อ่ะ แล้วใส่น้ำเหรอ อ่ะ วางถ้วยด้านใน อ่ะ แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหม ใส่น้ำ โอเค ใส่น้ำ ตอนนี้แบบวิหม้อร้อนมากทุกคน โอเคค่ะ จากนั้นเราปิดถ้วยกันเลยค่ะ 1 2 3 ปึ๊บ เย้ ให้รอ 5-10 นาทีค่ะทุกคน โอเค โทรศัพท์อยู่ไหนล่ะจะจับเวลาโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับมาพร้อมกับโทรศัพท์พร้อมที่จะจับเวลาแล้วนะคะจับเวลา เริ่ม
Few moments later.
ทุกคนเคยดูไอ้นี่ไหมอะคลิปที่แบบไป maid cafe อย่างเงี้ยแล้วน้อง maid เขาจะแบบร่ายมนต์อะ feel นั้นเลยก็คือเราเขาจะมีแบบอะไรนะที่เป็นภาษาญี่ปุ่นแบบโออิชิคุไนโมเอโมเอบีม โออิชิคุนาเรโมเอโมเอบีมでもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっと。
ให้กลับมา
ทุกคน
อีกเป็นครั้งหนึ่ง
หมดเวลา10 นาทีแล้วค่ะ
ส่วนการที่เรา ขึ้น
เราจะมาเปิดพร้อมกันนะคะทุกคนโอเคเราจะแพลนกล้องลงมานิดนึงนะคะ
จริง พี่น้อง
พร้อมนะ
ความรู้น้อย
1 2อันนี้
ก็ เอ่ยสิคะสมุนไพรที่คุณหมอหมายถึงนั่นคือ
อันนี้ โอ้ร้อนร้อน
พวกเชื้อรานะคะ
นึงนะเราว่าใช้อุปกรณ์ช่วยดีกว่า
แล้วก็ เรื่องของ ต่างๆที่
นี
ยาก่อนส่วนมากนะคะส่วนใหญ่เลยเขาจะต้อง
่ อุ๊ย แว่นมัวขออนุญาตถอดแว่นนะทุกคน โอเค
ก่อนเนี่ยก็คือ
ทุกคนตอนนี้คือ
สมุนไพร
ดูแบบ
ไป
นี่ดูด
บดี เป็นต้องไปตากแห้งแล้วก็มาบดมาใส่ไปรวมตัว
เอ้ยกลิ่นคาโบนาร่าหอมมากเอ้ยเขามีแบบ
ท่าน
เฮดมาด้วยนะคะใดๆคือเหมือนน้องยังไม่หยุดเดือดอะทุกคนคือตอนนี้คือควันแบบ
ถ้าเรา ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย เหล่านี้แหละค่ะมันก็จะเกิดการ
อยากให้ทุกคนเห็นใกล้ๆจังเลยทุกคนเห็นควันไหมคะควันที่มันโพยพุ่งออกมา
คืออยู่ในตัวยานี่แหละแล้วถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยกินเข้าไปเยอะๆเนี่ย
ไม่เห็นอะกล้องมันไม่เห็นอะ
ตับไตเราก็ไม่ทำงานตับก็ไม่ทำงานหนักเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกคนเห็นควันไหมคะ เนี่ยทุกคนดูดิมันคือมันยังเดือดไม่หยุดเลยนะคะทุกคน
หรือว่าคนที่มีปัญหาเข้าแล้ว
นี่มันยังมีเสียงปุดๆอยู่นะฟังนะคะ
หลีกเลี่ยงให้ได้เลยนะคะพวกใดที่เป็นไม้
อิจิ นีซังอิตาดากิมัส
สารออกฤทธิ์หรือว่าตัวยาลงไปแล้วหนึ่งสองเรา ก็ไม่รู้ช่วงระยะเวลาที่เขาตากแดดตากลมตากฝนเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนอะไรอยู่ในตัววัด
อร่อย รสชาติเป็นมาม่าทุกคนมันก็จะนี่ไม่ใช่มาม่าสิอันนั้นมันเป็นชื่อยี่ห้อ
เขาเรียกว่ามาตราชั่งของสาร
รสชาติก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ตัว ว่าเท่าไหร่
ก็คือจะเป็นรส
ไปน้อยไปหรือว่าเทคโนโลยีใช้ความทันสมัยของเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคการแพทย์
คาโบนาร่าค่ะทุกคน ก็สะดวกดีนะทุกคนแล้วก็อร่อยด้วย กินไหมคะ
เรา
ทุกคนกินไหมคะ
ยอมซื้อในเรื่องของความปลอดภัยตัวนี้ไป 300 ของยี่ห้อหนึ่ง 300 500ของเนี่ยค่ะ
นี่ เงี้ยวกินไหมคะ อ้าว
아파 할까 봐
วิทยากรของเรา ต้องทำยังไงดี
망 설이는 걸
ผู้ที่มีอุปกรณ์
너의 현 재 진 행형
ในพื้นที่ อยู่ในจุดไหน ก็เป็นจุดที่
사 실은 나 도 뭐 가 뭔지 잘 모르겠어.
ตัดสินใจให้เจ้าหน้าที่อุปกรณ์ว่า
어 쩌 다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉
ตัวตัว เราเป็นเจ้าหน้าที่ดู
잉
คือแบบว่ารสชาติของเจ้าถ้วยนี้นะคะ รสชาติมันก็คือคาโบนาร่าแบบคาโบนาร่าจ๋าเลยค่ะทุกคน แต่ว่าแค่น้ำมันไม่ได้ข้นนะคะทุกคน มันอารมณ์เหมือนแบบ เป็นคาโบนาร่าแบบเป็นแบบไม่ได้ข้นมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เลี่ยนมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวงั้นเราขอตัวไปทานให้มันหมดก่อนนะคะ